มาพี่น้องมื้อนี้สิพาอูปลากินครับผม แต่ว่าเป็นปลา ตัวใหญ่ๆเนาะปลาซิวมันหาบ่ได้พี่น้อง เลยสิอูอูปลาแดกอูใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาแดก ง่ายๆเมนูง่ายๆ พริกใส่รส อู ปลาทูพี่น้องเคยเห็นบ่ <laughs> ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อ ใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้วตะไคร้จักหน่อย ตะไคร้เข้าไปเลยตะไคร้ หอมแดงนี่ขาดบ่ได้ครับ ใส่เข้าไป ทุบโลดพี่น้อง เอาลงไปเลย เปลือกมันลงไปเลย เคยได้ยินคำว่าอูอเจาะบ่พี่น้องนี่แหละ น้ำอเจาะเขาเจ้าเอิ้น คนอีสานเขาเอิ้น น้ำน้อยๆ ปกติแล้วเขาสิอูปลาน้อยเนาะเขาสิเฮ็ด ปลาตัวเล็กๆ <coughs> ปลาตัวน้อยๆพี่น้องเขาสิเฮ็ดกันนะ เมนูนี้ เขาเอิ้นว่าเมนู หิวข้าวเนาะพี่น้องฟ้าวเมนูฟ้าว อูใส่น้ำปลาแดกโลด ผงนัวพี่น้องใส่เข้าไป ผมสิเอา ปลาทูสดเนาะลงโลดเนาะ อูโลด ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองนะครับเคยเห็นแต่ปลาซิว เข้มข้นมันก็สิเข้มข้นเด้อพี่น้อง บัดนี้เราเอาใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเรานี่แหละลงใส่หลายๆโลด เมนูนี้ ใส่ผักอีตู่หลายๆ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ใส่ลงไปเลย มันก็สิออกขมๆลำๆจักหน่อยเนาะ หม้อเดือดแล้วบึบๆๆๆแล้ว เติมน้ำปลาจักหน่อยบัด น้ำปลา เข้าไป ตำแจ่วขึ้นมาพี่น้องอันนี้เมนูนี่ ผมว่าแซ่บคือเก่า ได้ละ เอาเรื่อง เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง อู๋ปลา มือนี่ ห่อนเลย แซ่บพี่น้อง อู๋ปลาแซ่บๆนะ อูปลาทูครับแซ่บๆมื้อนี้แซ่บๆแล้วพี่น้องอูปลาทู